พอมาทำอัลบั้มที่สองของวงตัวเองคือ Feedback ชุดที่สอง ซึ่งต่อมาจะกลายเป็น ไฮดร้า ผมก็เลยตั้งใจแต่งเพลงนี้โดยใช้วิธีเล่นแบบที่ว่ามานี่เลย แล้วก็เพิ่ม cowbell เข้าไปอีก เสียง cowbell ตอนที่แต่งเป็น demo ผมจะใช้ Yamaha อาร์ เอ็กซ์ ไฟว์ พออัดเสียงจริงก็จะเปลี่ยนไปใช้ Roland อาร์ แปด ครับ ก็จะเป็น groove แบบที่วงร็อกยุค แปดสิบ นิยมเล่นกันแบบนี้ พี่คนที่ตีกลอง groove นี้ให้ดูก็คือพี่แชดสมิธ มือกลองวง Red Hot Chili Peppers ครับ ขอบคุณพี่แชทนะครับ